แม่หม้ายกล่อมลูก ที่เวท
แล้วก็กีอมลูกเนาะค่ะ
วัฒนธรรม
พ่อแม่เอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพักกระเดาทวนเก่าได้กินลาบนกเขา
งานเทศกาลไหมนานาชาติจังหวัดขอนแก่นนะครับ
อย่าลืมจำแก้วบองของแต่ปูแต่ปูแต่ปูยาสังกะสีแต่ปูยาสังกะสามันเป็นนะตั้งแต่สมัยเดิมแหลกมาแต่โดนแล้ว ให้ลูกหลานจำเอาไว้อันนี้เป็นพิธีสิกอมลูกหน่อยให้นอน นิ่งบอติ่งซะแล้ววันนี้พ่อแม่เอ้ยก่อนแม่ใหม่กอมลูกค่ะ
เทศกาลงานไหมนานาชาติจังหวัดขอนแก่น
กา กา นอนเดลา ลับตาแม่สิกอม นอนอู้ไม่ กวยให้กะแห้งเย็น ยามกลางเว้นชิงเย็นจอยจอย ไก่ผู้น้อยสิมาตอดตาเด้อ นายอำเภอเสียวสร้างมาให้ขี่นอนลูกนอน นุ่งสินมีเป็นลายต่อหลอ นุ่งสินขอเป็นลายฟอยย่อย กา นอนสลา ลับตาแม่สิกอง นอนสะเดลูกแก้วแมวเป่าสิไลคุ้ม นอนลูกนอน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 ลูกหลานนอน นอนแมวโอ้ครับแก่ครับแก่เอาครับแก่ครับแก่สิมากัดนอนนอนลูกนอนนอน นอนสลาลับตาแม่สิก่อนนอนเสนอลูกแก้วแมวเป่าสิไลคุ้ม คันแม่เจ้านอนแล้วแม่สิแจงสายย้อนโอ้ ย้อนย้อนกะสายย้อนยันแข็งโอ้ ยนยนกระสายยนยันแข็งใส่ยนแข็งแล้วตัวเจ้าให้เรานอน คันเป็นเจ้านอนแล้วแม่สิลงเข็นฝ่ายเดือนง่ายๆเว้าผู้บ่าว แม่สิเอาพ่อหน้ามาเลี้ยงให้ใหญ่สูง ลุงหรือป้าอ้าวอาเพิ่นบ่เบิ่ง เพิ่งกับเพิ่งบ่ได้ เฮียนไก่เพิ่นกะสัง ลูกเพิ่นกินปลาเปียงโตทอหัวเหือ ลูกเพิ่นกินปลาเกลือโตทอหัวสาง บาดลูกโตนั่นหนอได้กินปลาชีกลางทั้งซ้ำผัดเนียงกิน โอ้ยเมื่อเลี้ยวขึ้นฟ้า เห็นดาวเดือนแจ้งคำคายเดโน ไผ่เดโนสิมาเกี่ยวหญ้าให้ มุงเฮียนให้ลูกอยู่ ฝนตกมาจนจนฝนตกมาจนจน เลยหาบอนสีสนเฮียนคอยกะบ่มี อาสะจันใจโอ อาสะจันใจโอแนวโตบ่มีพอ เดโน เฮียนกำลังหน่อยหน่อยฟ้าแอมแม่นเขตตรง หัว พื้น ต่างหมอนแม่นไม่ไผ่ เฮียนหลังทอคอไก่ ทั้งประเดียงลูกน้อย กำพอยซ้ำพอบ่มี พอบ่มี พี่น้องเอ๋ย นอนสมัยเดอ ลาบตา สามเยอ นอนสามเยอ ลาบตาสามเยอ เออกะเออ ค่ะ ก็ฝากอ่อนล่ำอีกก่อนหนึ่งเนาะค่ะเป็นคติสอนใจให้ลูกผู้หลานฝาก ลูกหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่น แม่อุตสาห์ฝากก่อนล่ำก่อนนี้จักก่อนหนึ่งเนาะค่ะ อันนมหวานจากเต่า เฮาได้ดูดแต่ยังเล็กตั้งแต่เยายังเล็กแม่นั่นคอยถนอมตุ้ม ผ้าอ้อมคอยพวกคุมสารสางลางขี้เหนียวคุณแม่ย่ำข้าวหมกคุณแม่โจกข้าวปอนจมขึ้นใส่อูกวย ข้าลำกินอีกด้วย บ่กินสิ่งผิดกับบุญกว่าน้ำนมบ่มีไหลเพื่อลูกตนแม่ทนได้ ถึงว่าย้ำเป็นหวัดถึงว่าย้ำเป็นไข้ แม่หายามาพัวปินลูกท้องอืดนมบ่กินมาหาหิงลูกใส่ท้องเอาจนขี่ลังใส่มือ เข้ากับเกลือแม่ก็กินสุมือเลี้ยงลูกบอนนอนแบบบ่น่าสงสารเฮาโน น่าสงสารเฮาโนระวังโนนไฟยัง ห่างลำชิงจนโตหอนนอนหลายคืนกินน้ำมันจนปากเปื่อยเอาท่าโลกนอนเปื่อยคอยเช็ดถูอาบน้ำหวังให้ลูกสบาย แม่เจ็บปวดบันทาย ดึงจองไปตามหลังแม่ก็ยังทนเอาบ่ได้ข้างพ่อโอ้ยตานขโม ยทั้งไข่ ลูกเป็นหวัดเป็นไอ ยาหากไม่แม่ลามเตือน แม่เฮานั่งน้ำตาซึม แม่เฮานั่งน้ำตาซึมแม่นมาแสนสิอยากยุงยุงหินบ่ให้ตอมตบผาชีตีผาอ้อมนอนกล้วยกอมจนเฮาลาเป็นหรือตายแม่ยอมรับปาสิตายแทนใด ความเมตตาแม่มีให้ ลูกสบายแม่ดีใจ แม่ห้องให้ยามลูกป่วย โอ้ย บอกว่าจนหรือรวยให้แม่อดลูกยิ้มทองป่านนั้นแม่ก็ยอม ลูกข้าเกิดจากอ้อมอกแม่มันดาหากผู้ตีบุตรตาแม่นบ่มีแนวเท่า บาดถึงไว้ฐานะเท่าลูกหลายคนให้เจ้าลำแน่เด้อ ถึงยามแลงยามค่ำให้ดูแลพ่อแม่เจ้า สองเท่าแก่ชรา แก่ชรา ยลูกคำเอ้ย ค่ะวันนี้ขอฝากไว้กับลูกๆหลานๆผู้เกิดใหม่รุ่นหลังก็ขอฝากไปคณะขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ
ครับสวดชวดจบลงไปแล้วหนึ่งคน การประกวด สาธิตเพลงกล่อมลูกโอ้สุดยอดอีแม่
ผมรับอีหลีได้แม่ว่ากัน
อาจารย์เทคจะนอนหลับเตียบางหนึ่ง
เอาขออนุญาต
อาจารย์เทค
ครับ
คุณแม่ บุตรสาเนี่ย ถือว่าเป็นบรมครูด้านหมอลำอีกผู้หนึ่งในอาจารย์เทค
ที่
เพิ่นเป็นหัวหน้าหมอลำหนึ่งในสยามเด้อาจารย์
ไปสืบประวัติมาแล้ว ที่ปาด
แต่ว่า
แม่หยังนอนี่โอ้ยมีตีพร้อม
น่าได้ติดพร้อม
โอ้ยนี่ล่ะเจ้าเบิ้งมารับเป็น นี่ล่ะของแท้
สมก็เพิ่นเสียงดี
แมนครับ
บางคนก็สิบ่รู้จักว่าโอ้อีแม่คือกอมลูกดีแท้คือเว้าร้องมวนแท้
แมนครับ
ธรรมศาสตร์เป็นบรมครูเป็นหัวหน้าคณะหมอลำหนึ่งในสยามหมอลำในตำนานได้จันเทค
โอ้ครับ
เสียงดี
คันประกวดผู้เดียวมื้อนี้ผมให้ที่หนึ่งเลย คันประกวดผู้เดียวมื้อนี้ผมประกาศได้มาที่หนึ่ง คันประกวดผู้เดียวเด้ดิ
แต่ว่าให้ไปสู่กับอีกเก้าคนเอาไปเนี่ย
อีกเก้าคนเอาเดี๋ยวซอยคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่จังน้อยสิได้ขึ้นมารับเกียรติบัตรอยู่ด้วยครับเด้อแม่เด้อนะครับ เก็บอาจารย์ว่าเก็บซอยกันเนาะ ว่าเป็นยัง อะไรครับโอ้แม่ติ๊บแม่ติ๊บเอาบ่แม่เอาบ่เอาเด้ ผมกับมาหาเงินคือกันได้มื้อนี้ก็ได้ นี่โอ้เอามาโอ้ยลังไหลมีอีกบ่เนาะฮอดพิธีกรบ่เนาะพิธีกรก็เว้าได้เด้อ ได้ไปไหมเอาโอเคครับผ่านไปนะครับผู้แรก ต่อไปมีอีกผู้หนึ่ง
ครับผม
ประกาศครั้งที่สองปฏิวัติมาฮอดไปเนาะพี่ปฏิวัติชื่อว่าจังไหนก่อนปฏิวัตินี่อย่างก่อนปฏิวัติสาลายแย้ม
ปฏิวัติ ศาสตร์
ถึงหักคะแนนบ่ตรงเวลาเด้อเนาะ รถติดครับพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนหลายเบิ่งกันเด้อเฮาค่อยๆเที่ยวทางนะครับเพิ่นกะเฮ็ดเพื่อความเจริญนั่นแหละจะไปจมต่อไปเฮ็ดทางใช้งานไหมนั่นน่ะเพิ่นกะเฮ็ดเพื่อความเจริญปีหน้าเฮาสิได้เที่ยวสะดวกสะดวกแม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดไปโพสอยู่ในกลุ่มนะ อย่าไปโพสในกลุ่มเด้อ เดี๋ยวนี้ข่อยเห็นโพสอยู่ในกลุ่มเพิ่นว่าจัดงานไหมกับพี่น้องทางบ่เว้ากันบ่พะนะ เพิ่นเว้ากันอยู่เพิ่นว่าเฮ็ดปีนี้เพื่อปีหน้ามันสิได้สะดวกลองติดเบิ่งปีหน้ามันก็ลงดอก
แม่นอยู่
ว่าไปซื้อดอกเอาผู้ที่สองครับ
คนที่สองคุณแม่ท่องปลิวพลตรี คุณแม่ท่องปลิวมาอันนี้ก็เป็นบรมครูด้านหมอลำคือกันเด็กจันเทค
ที่ ป้าทู
เมื่อนี้มีต้องหมอลำก็หมอลำเด้
ที่ กรรมการคอยกับบล่มมาคู่บล่ำคือกันเนี่ย
ครับผม คุณแม่ท่องปิวนี่เป็นหัวหน้าคณะว่านิตวาทศิลป์
ว่านี่
ว่านิตอำนวยศิลป์
อำนวยศีลเจ้าเกิดท่านบ่ คอยเกิดประทัดเด้อ
ได้ ยินแตะสื่อคันอยากรู้จักไงไปถามคู่หน่อยเดี๋ยวเพิ่นไล่สดอยู่นี่
โอ้ดีโอ้นี่ท่านอาจารย์ประธานกรรมการอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรเวียยะคอยว่าเกิดท่านทั้งสองคณะมา
ครับผม เพิ่นสิ ได้ฟังอยู่ด้วยเนาะ
เพื่อท่านเพื่อเพิ่นอาจจะเป็น นางเบิ้งกันอาหารมาแล้วก็ได้เอาคุณแม่มาทางพี่ครับเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนโอ้ คือเห็นเถ่าคือแต่แม่ ผมมาประท่านเถ่ามันนั่งอยู่หันคือจะประท่านเถ่าปันใด
แม่เฒ่าอีหลีหรือเฒ่าอีเหล่นดิ
จังว่าผมว่านี่ ครับแม่ครับเอาเดี๋ยวให้แม่ได้แนะนำตัวแล้วก็ได้ทำการประกวดกวางเง่าเตรียมตัวเลยเด้อคณะแรกก็ตามที่เขาจับสลากนั่นละ คณะที่สองก็ตามที่เขาจับสลากเอาเชิญคุณแม่ครับได้แนะนำตัวครับแม่ครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านทุกรูปเจ้าค่ะ เรียน คณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนั่งท่องปริ่มพลตรี เมื่อนี้ เป็นมื้อแรกค่ะที่กล่อมลูกแต่ จังสิเก่งหรือบ่เก่งล่ะค่ะเมื่อนี้ยอมแพ้คุณพี่อุตสาแล้วแพ้ในใจแต่ว่าใจสู้คือเก่าค่ะขึ้นมาแล้วต้องสู้ค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เราคืออยู่ผู้เดียว บ่มีพี่เลี้ยงเลย ค่ะ อันนี้กะตา พาลูกมาหน้า หัวลงไปใส่หน้าแล้ว ป้อนเข่าบักลาเป๊ะๆก้อนลูกข่อยซื้อว่าเป๊ะๆ เมียซื้อว่าเมียใหญ่ปริม คำแพง เดี๋ยวเมียได้กล้วยมาอยู่ใส่ละกล้วยวี่พันเอาซะ ซะ น่ะเอามาสามหน่วยกินเหลือหน่วยเดียวคักบอ เบาหวานขึ้นเนี่ยคันว่ามีกล้วยมานั่ง บักลาเป๊ะนอนถ่าแม่ขูดกล้วยจักบาทก้อนเท้าแม่มกเขายำเขาก็ได้เชียวโวไร ขูดกล้วยนี่ละเอ้า อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสาธิตเด็กน้อยเอาให้หลายบ่ได้มันสิแค้น กินบักลามาเกียดซอย โอ้ย สัวสิเลี้ยงใหญ่คำเพียงของแม่เปเปเอ้ย ขันใหญ่มาแล้วกะเบิ่งแม่เด้อบักลา โอ้ยมาดังโม่เถี่ยเท่า กินน้ำน้ำรองคอ กินกล้วยหวานจ่วยจ่วย อิ่มแล้วคำแพง บ่ล้างหัวมาละกี่ข้านไว้ให้ผัวล้าง ยัดของไว้ เอาส่งอยากนอนบักลา เศร้าน้ำล้างหน้ามันจักบาทก่อน ใจ แต่แต่แต่ก็แต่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 จ้า หลานแม่เขานอนเขานอนลูกลูกนอนนอนแม่สิไปโลกกาแม่สิไปโลกกา ซอยอีพอเปื่อนวันนิดเล่าเชียวโวซ้ำกันแล้ว นอน จับดังมันขึ้นมันยังสิดังโม่ เอ้ย หม่องเก่าคือเก่า นักเอียงมาเลี้ยงควายเข้า นักเอียงมาเลี้ยงควายเข้า จ้านอนเรือบักลาดังโม่เป๊ะๆ นอนศาลา ลับตาแม่สิกอน นอนอูแจวหลับแล้วแม่สิคุย สวยพ่อเป็นจังตื่นมากินข้าว กินข้าวแล้วจังแอวกินนม กินนมไผ่กะบ่คือนมแม่ นมเปิ้นสม นมแม่จังหวาน กินนมป่า นมอาเพิ่นกะว่า กินนมแม่จังได้แซ่โดน โอ้ย คือว่านอน นอนทำแม่ นอน หัวฟัดหัวแฝงย่ามมือแรงกับหัวแฝงหัวฟาดบักลานอนเป๊ะๆแม่ไปให้กะชี้คุ้ยเขาลา แม่ไปหน้ากะชี้คุ้ยเขาตู ขาหนึ่งคู่ขาหนึ่งเหยียดซอย ลมวอยวอยขี้ควายควันกา นอนศา ลาลับตาช่วยช่วย เพื่อนมาขายกล้วยแม่สิซื้อให้กิน เพื่อนมาขายดินแม่สิซื้อให้อยู่ เพื่อนมาขายอูแม่สิซื้อให้นอน เพื่อนมาขายหมอนแม่สิซื้อให้เล่น เอ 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 แม่ไปให้สิปิ้งไก่มา แม่ไปนา สิปิ้งปลามาปอน ไผ่ บ่นอนแมวเป่ากัดตา ฝาบ่แอมไก่น้อยตอดตา นอนสาลา ลับตาแม่สิกอม นอนอูเจวลับแล้วแม่สิคุย เออเออเออ เออ ให้เจ้านอนศาลา หลับตาย้ำแม่กอมให้เจ้านอนอูเจวหลับแล้วแม่สิกวย สวยเลิงเลิงแม่เพียนเลี้ยงถนอม ให้เจ้าใหญ่ ยากปานใดกะสิสู่เพียนเจ้าให้ใหญ่สูง ลูกแม่เอ๋ยลูกแม่ เอ๋ย ค่ะ มาปากลาตื่นบัดนี้ สิพาไปเป็นกำลังใจให้พ่อวันนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ จบแล้วค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ครับสวดๆเลยคุณแม่นะครับว่าเป็นเพิ่นอันเหตุการณ์แสดงไว้ควกมือเอื่นไว้แม่นทำทาเอื่นลูก
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าได้เป็นเอื่นอีหลี ครับขอบคุณครับคุณแม่ท่องปิว แม่ไปรับ
แม่ ไปเอาเงินแม่
ติ๊บ
เอาตามาแม่บ่เต็มตาอย่าลงเด้อมือนี่เฮา
คุณแม่ อาจารย์เพชรคุณแม่ท่องปิวหรือว่าในฉายาเพิ่นคุณแม่
ครับ ว่า
ปานทิพย์
ปานทิพย์โอ้
แม่ในฉายานางเอกแม่ปานทิพย์
นางเอกหมอลำ
นางเอกหมอลำ
บ่แม่น เป็นแม่พญาบ่แม่
เป็นหยังก่อน
นางเอกซ้ำนี่เมียนางเอกสีเดข้านขึ้นเวทีค่ะ
เอามือนี่นะครับ นาสิสรุปได้แล้วว่ามีสองคนแม่ยืนอยู่เทิงเวทีก่อนสิรับเกียรติบัตรกับคาเขากี้กับเกาลัด
ครับ
อันไหนกินบ่ได้ก็จะไปซื้อด้วยล่ะแม่ ซื้อมาเกาลัดกับ เขากี้ขันงานไหม ขันงานทุ่งอุดรนี่กับเขากี้กับเกาลัดซื้อได้เท่านี้ละ ซื้อกับกันกันไปงานงิ้วกันไปซื้อเกาลัดกับเขากี้คือเกา ไม่ได้ซื้อยังหรอกเขาเอาเดี๋ยวเรียนเชิญคุณแม่
คุณแม่บุษา
บุตร บุษาเนาะ
ครับผม
คุณแม่บุษาขึ้นบนเวทีนะครับเดี๋ยวจะได้เรียนเชิญทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นได้ขึ้นมอบเกียรติบัตรและก็ทุนสนับสนุนต่อยอดวัฒนธรรมนะครับ ธรรมดาเด้อู้นี่อู้วาทีศิลปินแห่งชาติเด้คุณน่ะเพิ่นเขียนซื้อไว้ แม่อุดมศิลป์พะนะ นั่นเด้
คนละคนได้จันเพชรทั้งนี้แม่อุดมศิลป์
โอ้ อันนี้
ทั้งนี้แม่วันดีเด้
ที่ โอ้คนละขาเนาะเอาอย่าเพี้ยวละ เกียรติบัตรนะครับเดี๋ยวจะได้เชิญนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับตัวแทน
โอ้ยลูกรุดมือละบาดเนี่ย
โอ้ โอ้ ลูกคือขาวดีแท้แม่โอ้ยลูกขาวเป็นตาหักเนาะลูกอะไร โอ้โหเกียรติคือแท้นี่แหละสมบทบาทสมัยสมือเนี่ยพ่อได้เอาลูกใส่อกดอกนะครับเอาลูกพูดฝากไว้ โยนใส่กีดินกับพองโยนใส่โทรศัพท์กับพองเอานะครับผมในโอกาสนี้เรียนเชิญ นางบุษกรศรีสุวรรณนะครับผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษา นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นได้ให้เกียรติขึ้นมอบเกียรติบัตรนะครับ ครับท่านแรกครับมอบให้กับคุณแม่ บุตรดาแก้ววิชา บุตรสาแก้ววิชานะครับ สวดๆครับพี่น้องครับ ใส่ละตะกองโอเฮามึงช่างภาพเขาอยู่ทั้งคุณ ใส่ละช่างภาพเขา คุณครับนาซีเป็นกล้องตัวทั้งหลังคุณครับครับผมเอาท้ายรถครับ ครับต่อไปนะครับคุณแม่ทองปรีไหนโอเน่
กล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว
โอเคครับ มือกล้องเขากันแน่นอนเด้ สุดยอดครับผม
ครับ
ครับท่านที่สองครับคุณแม่ทองปริมผลตรี นะครับ สวดสวดครับพี่น้องครับ